สำหรับคู่บ่าวสาวที่กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์แต่ยังขาดเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว สามารถจ้างเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมืออาชีพมาช่วยงานได้ค่ะ เป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วที่ Xie Yuke ทำงานเป็นเพื่อนเจ้าสาวมืออาชีพ เธอเคยรับงานเพื่อนเจ้าสาวมาแล้ว 41 ครั้งในเมืองต่างๆ ทั่วจีน
不仅能收获的是金钱，也能去
เธอเล่าว่าราคาสำหรับแพ็กเกจเพื่อนเจ้าสาวมืออาชีพ
见识很多的世面。这是有一个由学生过渡到社会的。
มีตั้งแต่ 500ถึง 2,000 หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,500 ถึง 10,000 บาท ยังไม่รวมค่าเดินทางและที่พัก โดยเพื่อนเจ้าสาวมีหน้าที่ช่วยถ่ายภาพ จัดของต่างๆ ในงาน ช่วยเจ้าสาวเปลี่ยนชุด หรือบางทีก็ช่วยกั้นประตูในพิธีแต่งงาน ธุรกิจนี้กลายเป็นธุรกิจดาวรุ่ง
最近一个月的话，大概
หยินหยวนจีได้ร่วมกับเพื่อนๆเปิดบริษัทรับจัดหาเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวในเมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียง
每可能只有大概几千人，然后在第二个月的时候，可能
โดยทำแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับรับสมัครเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวโดยเฉพาะ
还不到1万人。目前来说，可能就是一个指数级的。
หยินบอกว่าในแต่ละวัน จะมีผู้ว่าจ้าง 10-20 งาน ขณะที่คนมาสมัครเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ในเดือนแรกมีเพียงไม่กี่พันคน เดือนที่ 2 มีคนสมัครเป็นหมื่นคน จนตอนนี้มีผู้สนใจสมัครงานเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวถึง 50,000 คน เรียกว่าธุรกิจจัดหาเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว กลายเป็นธุรกิจที่มาแรงอย่างไม่น่าเชื่อ